เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน A Cheating Friend. Anna was mad. Anna mad โกรธ Kate cheated off her. Kate cheated off ลอกข้อสอบของ her เธอ คำว่า cheated off หมายความว่า ลอกข้อสอบของใครสักคนหนึ่ง ในบริบทนี้ ในเรื่องนี้ ก็คือ เคทเป็นคนลอกข้อสอบของแอนนา Kate didn't know anything on the math test. Kate didn't ไม่ know รู้ anything อะไรเลย เกี่ยวกับหรือใน test ข้อสอบ math วิชาคณิตศาสตร์ หมายความว่าเคทไม่รู้เรื่องอะไรเลยในการสอบคณิตศาสตร์ She had copied Anna's answers exactly. เธอ copied ลอก answers คำตอบของ Anna exactly หมายความว่าอย่างแม่นยำ อย่างถูกต้อง แต่ว่าในประโยคนี้ exactly ควรแปลว่าทั้งหมด หรือว่าเป๊ะเลย ความหมายคือ ลอกคำตอบของแอนนาทั้งหมดเลย หรือว่าเหมือนกันเป๊ะเลย ทุกบรรทัดทุกตัวอักษร The teacher found out. Teacher คุณครู found out รู้ แต่ว่าในความหมายนี้ในบริบทนี้ ควรจะแปลว่า จับได้ She was mad at both of them. She เธอ หมายถึงคุณครู mad โกรธ them พวกเขา both ทั้งสอง Anna explained that she did not know Kate cheated. Anna explained อธิบาย that ว่า เธอ did not ไม่ know รู้ รู้ว่า Kate cheated ลอกข้อสอบของเธอ Kate said they both planned it. Kate said พูดว่า they พวกเขา both ทั้งสอง planned แปลว่า วางแผนมาแล้ว มันหมายถึงการลอกข้อสอบ ความหมายคือ เคทโกหกนั่นแหละ โกหกว่าพวกเขาเนี่ย ทั้งสองเนี่ย วางแผนการลอกข้อสอบมาแล้ว ซึ่ง Kate was lying. Kate lying พูดโกหก The teacher punished both of them. Teacher คุณครู punished ลงโทษ พวกเขา both ทั้งสอง They both received an F on the test. พวกเขา both ทั้งสอง received ได้ F ใน test การสอบ Anna hated Kate. Anna hated เกลียด Kate. They had some friends in common. พวกเขา had มี friends เพื่อน in common แปลว่าเหมือนกันหรือคล้ายกัน แต่ว่าในบริบทนี้ในประโยคนี้แปลว่า พวกเขามีเพื่อน in common ในกลุ่มเดียวกัน Anna told those friends about Kate. Anna told บอก เพื่อน those เหล่านั้น เกี่ยวกับ Kate.
They all agreed to leave her. พวกเขา all ทุกคนหรือทั้งหมด agreed เห็นด้วย ที่จะ leave ทิ้ง เธอ คำว่าทิ้งในบริบทนี้ความหมายคือ เลิกคบ At lunchtime, Kate sat alone. At เมื่อถึง time เวลา lunch อาหารเที่ยง ความหมายคือ เมื่อถึงตอนเวลาพักเที่ยงหรือตอนพักกลางวัน Kate sat นั่ง alone คนเดียว จบเรื่อง A Cheating Friend.